โซฟาเข้าใหม่โซฟาเอเบิลดีไซน์ทรงหลุยมาพร้อมกับขนาดสองเมตรสามสิบรุ่นนี้นะคะ นอกจากดีไซน์จะสวยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ลองนะคะ บอกเลยว่าติดใจแน่นอนค่ะ เพราะน้องนุ่มสบายมากๆนะคะ ตัวนี้หุ้มด้วยผ้าฮอลแลนด์ค่ะ สบายผิวระบายอากาศได้ดีมากๆ และยังมาพร้อมกับหมอนอิงใบใหญ่ๆ นุ่มๆฟูๆถึง สาม ใบนะคะ และหมอนอิงเล็กอีก สอง ใบค่ะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถย้าย L ซ้าย L ขวาเพื่อปรับให้เข้ากับมุมบ้านของลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีและวัสดุได้ใช้ระยะเวลาในการผลิตเพียง เจ็ดถึงสิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันทีเลยค่ะ ห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมสินค้าเพิ่มเติม สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Stellafurniture สาขาชัยภูมิร้านของเราอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีชัยภูมิยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ